สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุของรอบเมื่อวานนะคะ กล่องแรกจะเป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ ก็ที่สั่งไปนะคะ อย่างแรกจะเป็นซาลาเปาค่ะ แล้วก็เป็น mini bun อิโมจิ แล้วก็โมนิโมนินะ ต่อมานี่เป็นของน้องจังหวัดภูเก็ตค่ะ ก็ที่สั่งไปอย่างแรกจะเป็นปังเนยสดค่ะ แล้วก็เป็น มาการอง mini brush bun ปังแผ่นกุเรทามะ แล้วก็ mini bun กุเรทามะ แล้วก็อิโมจิค่ะ ต่อมานี่เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ ที่สั่งไปอย่างแรกนะคะ จะเป็นครัวซองนะคะ นี่นะ แล้วก็ เป็นคุกกี้แครกเกอร์ mini bun กุเรทามะค่ะ ต่อมานี้เป็นของน้องจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ก็ที่สั่งไปอย่างแรกจะเป็นปังเนยสดนะคะ แล้วก็เป็น mini panda bun
แต่สุดเป็นไงล่ะรักนี้
mini bun อิโมจิ แล้วก็ mini bun กุเรทามะค่ะ น้องคนนี้ยังไม่ให้ที่อยู่เลยนะคะ ก็ ให้ที่อยู่ด้วยนะ สั่งไปเป็นโลคิตตี้กับโลคุมะนะคะ แล้วก็ปังเนยสด ปังหมี2ชิ้นนะคะ ซาลาเปา แล้วก็เป็น หัวหมีนะคะ2ชิ้น แพนด้าบัน อันนี้เป็นอันปังแมนนะ แล้วก็เป็นพวงกุญแจค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็อันนี้คือพัสดุตีกลับมาหลายรอบแล้วนะคะ รอบนี้ก็ส่งอีกค่ะ ก็สั่งไปเป็นซาลาเปาค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ให้ที่อยู่เหมือนกันเลยนะคะ ก็ที่สั่งไปนะคะ อย่างแรกจะเป็นผักกาดยืดนะคะ โอ้แล้วก็เป็นปังเนยสด ปังปอนนะคะ2ชิ้น แล้วก็เป็นมาการองแพนด้านะคะ กล่องต่อมานี้จะเป็นของน้องจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็สั่งไปเป็น มีเดียมบันกุเรทามะนะคะ แล้วก็เป็นปังเนยสดค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง8คนมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าใครที่ยังไม่ให้ที่อยู่เราจะส่งหลังสงกรานต์เลยนะคะ เพราะว่าไปรษณีย์ปิด ส่วนใครที่ให้ที่อยู่แล้วก็จะจัดส่งตอนนี้เลยนะคะ